สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาคือเก่าค่ะ จะเป็นของวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะพุธที่ยี่สิบแปดเนาะ เอามาเบิ่งแนวทางกันค่ะ นี่ก็จะเป็นประวัติของเจ๊ตาเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบหก หลุดไปเด้อค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะ คลิปนี้สรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ ปล่อยคลิปมือ หวยลาวออกเนาะค่ะ มือลาวพัฒนาออก จะมีคลิปสรุปเด่นเน้นเจาะ มีแนวทางในทางช่องของเจตาค่ะ เอามาเบิ่งของเจตาค่ะ วันใหม่ไปใหม่เนาะ ไปใหม่วันที่ยี่สิบแปด สรุปเด่นเน้นเจาะวิ่งรูดเด่นอยู่ที่หกค่ะ เด่นอยู่ที่หก เน้นอยู่ที่หกหนึ่งสองหนึ่ง สามตัว เจาะอยู่ที่หก สองหนึ่งค่ะ เอาไปจะตามต่อกับเจตาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาใหม่วันใหม่เนาะค่ะ วันที่ใหม่เป็นวันใหม่แล้วแคปหน้าจอค่ะ ไปจะไป ตามต่อกับเจตาเนาะ หลุดสองตัวไปหลายงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยเนาะ แต่ว่ากกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านล่ะค่ะที่เขามาให้กำลังแรงใจคือเก่าเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เอาไปต่อค่ะจะเป็นของใคร เป็นของอเพชรค่ะ อเพชรสูตรสรุปเพิ่นกะ เด่นเน้นเจาะมาบ่ถูกเนาะค่ะบ่บ่เข้าเนาะหลุดไป หลุดไปค่ะ หนึ่งสี่หกกับสองหนึ่งเนาะ ลาวพัฒนาออกวันที่ยี่สิบหก ของเพิ่นก็หลุดไปเนาะกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านแทนอเพชรเด้อค่ะ ที่แนวทางเพิ่นหลุดไป วันที่ยี่สิบหกหลุดแล้วก็หลุดเลยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> คลิปเด่นของเพิ่นสรุปเน้นเจาะเพิ่นเนาะค่ะ เอากราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะของอเพชร ถ้าจะตามก็เตรียมแคปหน้าจอค่ะแล้วก็ กราบขอบคุณขอบคุณอเพชรค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องมาไปใหม่ค่ะวันที่ยี่สิบแปดกับคลิปสรุปเนาะค่ะ กับอเพชรแนวทางใหม่ของเพิ่น มาไปใหม่ วันใหม่เนาะค่ะ วิ่งรูดของอเพชรเพิ่นให้เด่นแปดค่ะ เด่นแปด เน้นเน้นสามหางเนาะสองตัว เน้นของเพิ่น แปดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สอง สามตัวหนึ่งหางเจาะศูนย์แปดหนึ่งค่ะ ของอเพชร วันที่ยี่สิบแปดสองทุ่มครึ่งค่ะแคปหน้าจอไผจะตามต่อของอเพชรเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ต่อไปเป็นของใคร เอฟ ซี ของอเพชร แคปหน้าจอค่ะ เอาต่อไปค่ะ เลขลับน้ำโสมค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มีไผตามเลขลับน้ำโสมบ่ค่ะ ของเพิ่นเข้าไป วิ่งรูดเด่นสี่มากกับเข้าเนาะ สี่หก เน้นมาสี่หกบนค่ะ จับตามองเด้อค่ะพี่น้องพิจารณาเลขลับน้ำโสม ของสูตรเด่นเน้นเจาะเพิ่นเข้าไปแบบบ่ต้องกลับเนาะค่ะ พิจารณากันเนาะ ของเพิ่นเข้าไปตรงๆเต็มๆเนาะค่ะพี่น้อง สูตรสรุปเพิ่นก็ ตัดมาถึกเจาะมาถึก เอาเจาะบ่ถึกเจาะสามตัวเนาะค่ะขออภัย เจาะน่ะเป็นสามตัว เด่นน่ะเป็นวิ่งรูดเนาะค่ะ เน้นเป็นสองตัว เด่นเน้นเจาะค่ะ ของเลขลับน้ำโสมเป็นจังใดแน่พี่น้อง อ่ะมาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ มาดูตัวใหม่ไปใหม่วันใหม่เนาะวันที่ ยี่สิบแปดค่ะเป็นวันพุธเนาะค่ะ เป็นวันพุธที่ยี่สิบแปด สองทุ่มครึ่ง มาเบิ่งสูตรสรุปเพิ่นบานนี้ แนวทางใหม่เพิ่นวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะของเลขลับน้ำโสมว่าจะเป็นจังใดเนาะ เอามาเบิ่ง วิ่งรูดเด่นที่หนึ่งเนาะค่ะ เด่นหนึ่ง เน้นที่ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เจาะที่ห้าหนึ่งเจ็ด เอาพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขลับน้ำโสมเนาะ มี เอฟ ซี ผู้เพิ่นนั่น ชอบเนาะค่ะอันมีชอบมีตาม กะแคปหน้าจอไว้มาไปลองใหม่กับมือใหม่วันที่ใหม่เนาะค่ะ วันใหม่เนาะ กับเลขลับน้ำโสมเนาะค่ะ มาไปเบิ่งใหม่ จากแนวทางของเพิ่น อ้าวต่อไปค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ ใครจะไปต่อ ล็อกเทียนทะเลค่ะ ล็อกเทียนทะเลเพิ่นก็เข้าตัวเดียวเนาะค่ะ สรุปเพิ่นก็วิ่งรูดเด่นมาถืกอยู่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเน้นเพิ่นบ่เข้าเนาะ กราบขอโทษขออภัย แต่ว่าตัวเน้นเจาะไม่เดินเนาะค่ะ บ่เข้า มาเฮามาไปเบิ่งใหม่วันที่ยี่สิบแปดของเพิ่นเนาะค่ะ นี่จะเป็นประวัติเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องให้เบิ่งในจักหน่อย อ่า งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็สรุปเด่นเน้นเจาะเด่นมาเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะค่ะ ถ้าเป็นสายวิ่งสายรูด เอฟ ซี มีไผตามล็อกเทียนทะเลวิ่งรูดเพิ่นก็อาจจะได้เนาะ คันผู้ใดโชคหมานก็ดีใจนำเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้เฮาก็ไปใหม่เนาะค่ะ ไปใหม่ อ่า ขอบกราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ มาลุ้นโตใหม่ของเพิ่นกันค่ะ วันที่ยี่สิบแปด สรุปเด่นอยู่ที่สองค่ะ เด่นที่สอง เน้นที่สองแปด สี่สอง สองหนึ่ง เจาะที่สี่สองแปดค่ะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง ใครจะไปต่อกับล็อกเทียนทะเลเนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เอาถ่ายคลิปมาคือเก่าค่ะ แคปหนึ่งได้สองเซียน มาเหมือนเดิมค่ะ สี่เซียนค่ะคลิปนี้ เลขลับน้ำโสมล็อกเทียนทะเลอเพชรเจตาพารวยค่ะ คลิปสรุปมือหวยลาวออกเนาะ ถ้า เอฟ ซี เอฟ ซี ชอบเนาะ อันถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ แคปหน้าจอ เอาเบิ่งใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งเพิ่นสอง สองกับหนึ่งเนาะ สองกับหนึ่ง เอามาใส่ของเจตาดูล็อกเทียนทะเล ของเจตาหกค่ะ วิ่งรูด ของเพิ่นสองเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหนึ่งได้สองเนาะ แคปหนึ่งได้สอง ท้ายคลิปค่ะ คลิปสรุปมือหวยลาวออก ชอบน้อยๆเด่นเน้นเจาะกะจัดค่ะ แคปหน้าจอไปไว้พิจารณาเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้มักหน่อยเนาะ เอาแคนๆหน่อยๆละเจตาว่าสั่นก็จัดค่ะ อ้าว อเพชรค่ะ อเพชรเอาใส่กันกับล็อกเทียนทะเลเนาะ ของเพิ่นวิ่งของอเพชรแปดเด้อค่ะ ของล็อกเทียนทะเลนั่น สอง วิ่งสอง อ่ะ พิจารณาค่ะพี่น้อง พิจารณาเนาะ พิจารณาต่อ อ่ะ นี่ อเพชรกับเลขลับน้ำโสมค่ะ แคปหน้าจอ แคปหนึ่งได้สองค่ะ สูตรหน่อยๆ เอามาแน่ใส่กันพิจารณาเนาะค่ะ ซ่อมใส่กันเบิ่งหลายๆเซียนเนาะ จัดให้ เอฟ ซี ผู้มักเพิ่นมักตัดออกมาเจาะออกมาเนาะค่ะ กราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ มาเป็นกำลังแรงใจให้เจ๊ตา คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขเนาะค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้โชคดีวันที่ ยี่สิบแปด สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ กับลาวพัฒนาเนาะ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ